สารผู้ร่วมเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นทุกคนจึงมีคุณค่าเท่าเทียมกัน แต่ผลแห่งการอยู่ในภพภูมิของตนเองต่างกัน ก็เกิดจากอำนาจแห่งกรรมที่ได้ทำไว้ในแต่ละครั้งที่ได้มาเป็นมนุษย์ และใน กุศลที่ได้ทำมาที่แตกต่างกัน ก็จึงได้รับผลตอบแทนที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้ที่มีบุญญาธิการมีการเป็นอยู่ที่น้อยนิด ก็อย่าได้น้อยใจ อย่าได้เสียใจ อย่าได้รู้สึก คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้อาภัพอับจน จงได้บอกกับตัวเองไว้ว่า เรานั้นได้ทำผิดทำพลาดมาในอดีต ก็เป็นผลแห่งการกระทำในอดีต แต่ปัจจุบันนี้เป็นโอกาส ที่เราสามารถที่จะตักตวงบุญกุศลเข้าใส่ตัว เราจึงไม่มีคำอิจฉาริษยา ไม่มีความรู้สึกที่จะ มีฐานะที่กดให้ตัวเองตกต่ำ เราไม่มีความรู้สึกอึดอัดคับแค้นใจใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกคนนั้นก็เหมือนคนวิ่ง บางคนที่วิ่งไปที่กำลังยังไม่หมดก็วิ่งได้ไกล แต่ครั้งคาที่หมดเวรหมดกำลังกายก็จะช้าและก็จะหยุดลง คนที่เคยช้าอาจจะได้สร้างบุญสร้างกุศล ทำให้ได้มีกำลังเพิ่มขึ้น ก็อาจจะมีแรงวิ่งสวนวิ่งแซงขึ้นไป ดังนั้นการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไประหว่างภพภูมิระหว่างการเป็นอยู่ของแต่ละคนนั้น เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน และไม่มีอะไรที่เป็นตัวกำหนดตายตัว แต่ถ้าทุกคนนั้นปรารถนา ที่จะได้อยู่ในฐานะที่สูงส่ง ก็จงเอาโอกาสแห่งการเป็นมนุษย์ เอาโอกาสแห่งการมีกายและใจ ที่สามารถจะสร้างคุณงามความดีได้ อันมีกายวาจาใจให้เป็นกุศล ให้เป็นบุญให้เป็นบารมี ให้เป็นความสว่างไสว มั่นใจในการกระทำถึงจะไม่ส่งผลในทันที แต่อย่างไรเสียก็จะรวบรวมนำกลับมาเป็นประโยชน์เป็นสมบัติของทุกคนที่ได้กระทำ ชาตินี้เรามีฐานะที่ไม่สมความปรารถนา แต่เราก็ไม่บ่น เราก็ไม่ท้อ เราก็ไม่ไปโทษสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็สะสมของเราไปในชาติปัจจุบัน ทำดีทุกโอกาสที่มี ความสามารถที่มี ความรู้ที่มีกำลังวังชา ก็พยายามที่จะทำไป แต่วันเวลาที่สะสมไว้ก็จะกลายเป็นบุญใหญ่ กลายเป็นสะพานใหญ่ เมื่อได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้ไปรับสมบัติที่ได้สร้างไว้ ข้าวเพียงหนึ่งทัพพี ที่ได้เสียสละให้กับภิกษุสงฆ์ ซึ่งเมื่อเทียบแล้วมีคุณค่าอันน้อยนิดที่มนุษย์ด้วยกันนั้น ได้เห็นและมนุษย์ด้วยกันนั้นได้พิจารณา แต่ความแตกต่างกันระหว่างจิตใจที่บริสุทธิ์ ความจริงใจในการถวายทาน ทำให้ข้าวเปล่าเพียงแค่หนึ่งทัพพี ได้เป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ขึ้นไปเกิดบนสวงสวรรค์มีวิมานอันใหญ่โต มีข้าวของมีบริวารข้าทาสทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากจิตใจอันบริสุทธิ์ที่เรียกว่าเห็นความสำคัญของการแบ่งปันกับผู้ที่มีประโยชน์ผู้ที่มีศีลอันบริสุทธิ์ ผู้ที่ <coughs> มีแสงสว่างมีธรรมะอยู่ในใจ ดังนั้นทุกคนหากมีโอกาสก็จงเป็นผู้ฉวยโอกาสทำคุณงามความดีทุก ช่องทางทุกแนวทางไม่ว่าจะมากหรือน้อยทำไปแล้วก็จะส่งผลให้ได้อยู่ในภพภูมิที่ดีโดยที่จะต้องมีจิตใจตั้งมั่น ระลึกไว้เสมอว่า เรานั้นปรารถนา ปัญญาปรารถนา บุญและกุศลปรารถนาความเป็นสิริมงคลตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะทำให้ทุกครั้งที่ทำไปนั้นจะเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่ทำเพราะศรัทธา ทำเพราะมีใจเมตตาทำเพราะเป็นพรหมมีความกรุณาทำเพราะยินดีในการกระทำในสิ่งที่คุณงามความดีทำแล้วก็ไม่ยึดถือว่าจะต้องได้อะไรตอบแทนขอเพียงให้เสียสละ ไปให้คนอื่นเข้าพ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบากนั่นคือความสุขของเราและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาทำให้เรานั้นได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เทวดามีหกชั้นเทวดานั้นมีความสุขแตกต่างกันระหว่างชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็มีความสุขน้อยกว่าชั้นที่สามชั้นที่สามก็มีความผาสุกน้อยกว่าชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ก็มีความสุขน้อยกว่าชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าก็มีความสุขอายุที่สั้นกว่าชั้นที่หกชั้นที่หกนั้นเทวดาสวรรค์มีหกชั้น การที่ได้อยู่ในชั้นที่หกก็เกิดจากการสร้างบุญสร้างกุศล โดยปรารถนาให้ผู้ที่ได้รับนั้นพ้นจากทุกข์โดยตัวเองนั้นไม่ได้ร้องขอไม่ยึดติดไม่มีการ <coughs> ที่จะทวงในสิ่งที่ได้กระทำอานิสงส์จึงยิ่งใหญ่อานิสงส์จึงมหาศาลจึงทำให้ไปอยู่บนสวนสวรรค์ชั้นหก ชั้นหกนี้เป็นชั้นที่เรียกว่าไม่ต้องคิดว่าอยากได้อะไรแล้วจะมีความสุขแตกต่างกว่าชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้านี้อยากได้อะไรก็คิดอธิษฐานสิ่งที่ได้สิ่งที่อธิษฐานก็จะเกิดขึ้นตามความปรารถนาเพราะเกิดจากบุญกุศลแต่ชั้นที่หกนั้นนั่งเฉยๆก็จะมีคนคิดให้ว่าเราควรจะได้อะไรให้เป็นความสุขนั่นก็เป็นบุญกุศลที่ได้กระทำมาโดยที่ให้ใครแล้วก็จะไม่หวังจะไม่เป็นผู้ไปผูกมัดเป็นผู้ทวงบุญคุณหรือเป็นผู้ที่ คิดต้องการได้รับการตอบแทนนี่ก็จึงเป็นบุญที่เมื่อเราอยู่ในสวรรค์ชั้นบนสูงสุดแล้วเราไม่ได้ปรารถนาอะไรแต่ก็จะมีคนนั้นคอยคิดถึงเราและจะนำความสุขความต้องการและสิ่งที่เป็นประโยชน์มานำเสนอให้เราโดยที่ไม่ต้องแสดงตัวแสดงตนไม่ต้องเอ่ยวาจานี่ก็เป็นบุญที่เกิดจากการกระทำที่ทำความดีแล้วไม่หวังอะไรติดตัวติดตามไปนี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความผาสุกต่อไปนั่นแหละสาธุ
สาธุสาธุแล้วท่านเอ๋ยว่าอะไรนั่นหนอให้เราเลยตายแล้วเลยไปที่ใดนั่นแหละหนออันคุณงามความดีอย่าได้ท้อน้อยน้อยหนอก็อย่าดูถูกดูแคลนให้เร่งทำไว้ให้ใจดีโปรดเมตตาต่อกันใช่ไหมเจ้าค่ะ
สาธุ นั่นแหละเป็นคุณสมบัติของผู้ประเสริฐผู้จะไม่มีวันตกต่ำ ให้รักใคร่กันปรารถนาดีเห็นใจเมตตาให้โอกาสกันช่วยเหลือกันส่งเสริมกันก็จะกลายเป็นพรหมอันยิ่งใหญ่นั่นแหละสาธุ
วันนี้ขอรบกวนเท่านี้นั้นได้เข้าใจถึงกันแล้วใช่ไหมอันลูกหลานพี่น้องข้าหรือกระไรส่งเสียงใสเสียงแซ่เข้าใจแน่ท่านเจ้าค่ะ
สาธุ ก็ขอให้เทวดาคนธรรพ์รวมทั้งมนุษย์รักใคร่กันทุกผู้ทุกนามให้โอกาสและก็ให้อภัยให้ความเมตตาต่อกันอย่าได้รังแก กลั่นแกล้งว่าร้ายทำร้ายทำลายกันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นไม่มีโอกาสพบกับความสุขความเจริญเมื่อใดก็ตามที่เมตตารักใคร่ช่วยเหลือกันให้อภัยกัน มีความปรารถนาดีต่อกันก็จะทำให้โลกนี้และทุกดวงวิญญาณมีแต่ความผาสุกตลอดไป
ส
นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะเอ๋ยขอบคุณท่านเลยนะเจ้าขาที่เมตตาคนธรรพ์อย่างพวกข้าไม่เห็นด้อยค่าหรือกระไรท่านให้ตาให้โอกาสได้มากราบได้มาเรียนได้มาถามสิ่งข้อสงสัยบัดนี้ได้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วครั้งคราวหน้าคงไม่แคล้วมาถามใหม่
าธุสาธุสาธุ
มีเข้าหน้าอีกเหรอ
ยังอยากได้คุณงามความดีแท้ยังอยากได้ความดีแท้อย่างท่านหนายังไม่รู้ถึงกาลและเวลาคราวนี้หนามีปัญญาแค่นี้เอ่
สาธุ
ย
นี่ก็เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้อบรมสั่งสอนบรรดาภิกษุสงฆ์พวกที่ได้ใช้ประโยชน์จากชาวบ้านก็มีหน้าที่นำพระธรรมคำสั่งสอนคุณงามความดีได้ตอบแทนด้วยการสาธยายด้วยการบอกกล่าวด้วยการแนะนำด้วยการอบรมสั่งสอนเพื่อให้เกิดเป็นสติเป็นปัญญาเปิดเป็นบุญบารมีด้วยการยินดีสาธุ
ขอกราบลาก่อนนะท่านเจ้าเอ๋ยบัดนี้เลยพวกข้าหนอขอกราบลาไม่มีอะไรมาตอบแทนขอบอกท่านด้วยใจเถิดนะคะมีแต่ใจอันรักและศรัทธาพวกข้าหนามีแค่นี้จริงๆเอ่ยอยากทำความดีถวายท่านอยากทำดีถวายท่านจากใจท่านเจ้าค่ะอันดอกไม้ธูปเทียนไม่ได้เตรียมมาแต่ใจศรัทธานี้มากมายเหลือเกิน
จำไว้ว่า พ่อแม่ พระพุทธเจ้า และผู้ประเสริฐทั้งหลาย จะมีความสุขจะพอใจก็ต่อเมื่อลูกหลานลูกเต้าลูกศิษย์ทั้งหลายได้ทำคุณงามความดีได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้ทำตามคำสั่งสอนก็ถือเป็นการตอบแทนอันยิ่งใหญ่และเป็นการตอบแทนที่ทำให้เกิดความผาสุกอยู่แล้วสาธุ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าขาบัดนี้พวกข้าจะเร่งไปทำดีนะท่านเจ้าเอ๋ย
สาธุ
กราบลาก่อนนะท่านเมตตา กราบลาก่อนนะท่านเจ้าขาขอพรท่านหน่อยเถิดเจ้าค่ะขอพรท่านด้วยเถิดนะท่านเจ้าเอ๋ย
ขอให้เจริญกันทุก วินาทีขอให้มีสติกันทุกโอกาสขอให้มีบุญบารมีสมความปรารถนาได้เต็มเปี่ยมขอให้ความผาสุกจงบังเกิดขึ้นภัยอันตรายทั้งหลายจงมาลายหายไปสิ่งที่เป็นสิริมงคล จงปกปักรักษาคุ้มครองดูแลส่งเสริมให้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สา ธุ
อ่ะ